อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดี ครับพี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก่อนอื่น ขอเรียนว่าผมคือคนไทยคนหนึ่งนะครับ เกิดในประเทศไทยเชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ก็ไม่สบายใจนะครับ ที่มีบางกลุ่มกำลังพยายามสร้างความแตกแยก ของพี่น้องชาวไทยนะครับ รวมทั้งปลุกคนไทยให้ต่อต้านตราฮาลาล นะครับ พี่น้องครับ ผมไม่คิดโกรธหรือเกลียดชังกลุ่มเหล่านี้ เพราะผมคิดว่า พวกเรายังไม่เข้าใจ พวกเขายังไม่เข้าใจ หรือเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ แต่ผมก็อยากจะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับคนไทยทุกคน ผมไม่มีผลประโยชน์ใดๆกับองค์กรใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะขอบอกว่าฮาลาล เป็นคำคำหนึ่งในภาษาอาหรับ เป็นคำคำหนึ่งเท่านั้นในภาษาอาหรับนะครับ ซึ่งหมายถึงนะครับ มีความหมายว่า อนุญาตหรืออนุมัตินะครับ ตราฮาลาล จึงเป็นคำ ที่หมายถึงอนุญาตอนุมัติเท่านั้นจริงๆนะครับ ไม่ใช่ตราการค้าเพื่อธุรกิจ ฉะนั้นสินค้าบริโภค หรืออื่นๆที่มีตราฮาลาล จึงหมายถึงอนุญาตอนุมัติจากพระเจ้า สำหรับชาวไทยมุสลิมนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกกับมุสลิมทั่วโลก และคนไทยและชาวโลกนะครับ ทั่วโลกนะครับ ที่ชอบรักที่จะบริโภคอาหาร ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพจริงๆนะครับ ไม่ได้มีนัยยะอื่นๆใดๆทั้งสิ้นนะครับ ได้เลือกสินค้าบริโภค อุปโภคบริโภคได้อย่างสบายใจนะครับ ประเทศไทยเราได้ประโยชน์จากตราฮาลาล สามารถส่งสินค้าไปขายได้ทั่วโลก สร้างเศรษฐกิจในให้ประเทศไทยมหาศาล ฉะนั้นจึงไม่แปลกที่รัฐบาลไทยให้การสนับสนุนตราฮาลาลนะครับ แล้วเก็บค่าธรรมเนียมทำไม นะครับ แล้วเก็บค่าธรรมเนียมทำไม ก็ขอเรียนย้ำและย้ำว่านะครับ ขอเรียนย้ำว่าเก็บเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ นะครับ เป็นค่าอาหารเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักในการไปตรวจสอบณโรงงานต่างๆนะครับ เพื่อ ความถูกต้องความ ความถูกต้อง ในการที่จะอนุมัติตราฮาลาลนะครับ ถ้าเราไม่มีการตรวจสอบ นะครับ สมมุติว่าไม่ได้ไปตรวจสอบ และก็ ให้คำว่าฮาลาลนะครับ เป็นบาปมหันต์นะครับ ซึ่งเป็นความผิดที่ มีความผิด มหาศาลนะครับของมุสลิมนะครับถือว่าเป็นการโกหกหลอกลวงนะครับ ตราฮาลาลนะครับ คือสิ่งที่ผ่านกระบวนการตรวจสอบต้องใช้คนตรวจสอบอุปกรณ์ตรวจสอบเพื่อทราบว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยต่อชีวิตมนุษย์ในการบริโภค คือสะอาด ถูกหลักอนามัยปราศจากสิ่งเจือปน ที่เกิดโทษต่อร่างกายมนุษย์และไม่ใช่สัตว์ต้องห้ามของศาสนาอิสลามเช่น สัตว์มีเขี้ยว งูจระเข้ เป็นต้นนะครับ เป็นสัตว์ที่ได้รับอนุญาตอนุมัติเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ ถ้าไม่มีตราฮาลาล เราจะทราบเราเราอาจจะบริโภคเนื้อสิงโตเนื้อเสือ เนื้องูก็เป็นได้นะครับเพราะเราดูไม่ออกนะครับ และถามว่าแล้วหมูน่ารังเกียจไหมหมูสุกรไม่น่ารังเกียจเลยนะครับ หมูสุกรก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับมุสลิมก็ทานได้เมื่อเกิดกรณีจำเป็นยามคับขันนะครับไม่มีอะไรบริโภค พระเจ้าก็อนุญาต ให้รับประทานหมูได้ รับประทานสุกรได้นะครับ ฉะนั้นฮาลาลนะครับจึงเป็นคำรับรองว่าปลอดภัยนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับว่าฮาลาล คือเป็นอาหารหรือว่าสิ่ง อุปโภคบริโภคที่ ปลอดภัยนะครับผ่านการตรวจสอบถูกสุขลักษณะ ถูกสุขอนามัยที่ถูกต้องถูกหลักอนามัยอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ สถาบันซึ่งเป็นสถาบันสำคัญของประเทศระดับประเทศ ของประเทศไทยนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีศูนย์ ตรวจสอบอยู่ที่นั่นนะครับก็เป็นการันตีได้ว่านะครับเป็นถูกหลักวิชาการนะครับ และสิ่งสำคัญมิได้บังคับให้โรงงานใดๆนะครับ มิได้บังคับให้โรงงานใดๆ ใดๆขอให้ทุกศาสนา ขอได้ทุกศาสนานะครับ ไม่ได้บังคับว่าทุก โรงงานจะต้อง มีตราฮาลาลนะครับจะต้องขออนุญาตฮาลาลไม่ใช่นะครับ แต่เปิดโอกาสให้ ทุกโรงงานในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการจะนับถือศาสนาใดศาสนิกใดก็ตามนะครับสามารถตราขอตราฮาลาลนะครับเพื่อประโยชน์ของมวลมนุษย์ทั่วโลกนะครับไม่ใช่ จำกัดแต่ประเทศไทยแคบๆประเทศเดียวเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็น คำพูดของผมเองนะครับก็ก็ คือจะพูดยังไงนะครับให้เข้าใจว่าให้มีให้เข้าใจผมนะครับว่า เรา เอ่อ ตราฮาลาลนั้นมีความจำเป็นจริงๆนะครับ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่นใด นะครับอย่างที่บางกลุ่ม นะครับพยายามนะครับ ปลุก ระดมนะครับว่าเป็นตราที่ดูดเลือดบ้างนะครับ ผมก็ผมก็ไม่ไม่ได้ถือสาอะไรนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่า เพราะความไม่เข้าใจมากกว่านะครับที่พูดอย่างนั้นนะครับ ก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่า สิ่งสำคัญนะครับไม่ได้บังคับให้โรงงานใดๆนะครับสามารถได้ทุกศาสนานะครับสามารถขอได้ทุกศาสนาเพียงแต่ต้องปฏิบัติตามขั้นตอน กระบวนการที่ถูกต้องดังกล่าวข้างต้นนะครับก็ขอเรียนให้พี่น้อง ที่ฟังผม ผมไม่เคยพูดในชีวิตนะครับ ในชีวิตผมไม่เคยพูดผ่าน YouTube นะครับแต่วันนี้นะครับก็มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับที่พยายาม พยายามที่จะปลุกระดมและก็สร้างความแตกผมเห็นว่าจะสร้างความแตกแยกให้ให้กับคนไทย ผมก็ในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยเกิดในประเทศไทยรักประเทศไทยนะครับ ก็ขอเรียนพี่น้อง ชาวไทยทุกคนนะครับได้เข้าใจนะครับคำว่าฮาลาลนะครับ คืออนุมัติอนุญาตสิ่งที่ถูกสุขอนามัยถูกสุขอนามัยนะครับ เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย ของมนุษย์จริงๆนะครับไม่ได้มี ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะมาโจมตีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็เพียงแต่ มีใจที่อยากจะสร้างความเข้าใจให้กับคนไทย ให้คนไทยรักคนไทยด้วยกันเท่านั้นเองนะครับก็ ขอขอบพระคุณพี่น้อง ที่ฟังผมนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็แต่สิ่งที่ผมพูดพูดจากใจจริงของกระผม นะครับ ก็ญะซากุมุลลอฮุคอยรอนวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์